ทำไมคุณถึงมาเรียนช่าง
ก็อยากเป็นช่างก็เรียนช่าง
คุณจะซ่อมรถด้วยการตีคนนะฮะ
ถ้าตีคนแล้วรถมันสตาร์ทติดก็ดีเลย
คุณชอบไหมการได้ตีคนเนี่ย
ไม่ได้ชอบเหรอใครชอบมึงอะเจ็บตายเลยจ่า
แล้วคุณไปตีเขาทำไม
ถามมันดิตีแล้วก่อนดิ
คุณไม่ได้เริ่มเหรอ
แล้วจ่าอะไรมาพูดว่าว่าผมเริ่มพูดไปเรื่อย
คุณรู้สึกไงคนที่โดนลูกหลงคุณ
สวยมั้ย
คุณตอบช่วยๆอย่างนี้เลยเหรอ
เอาไม่ซวยเหรอก็ซวยไปอยู่ตรงนั้นน่ะผมไม่ได้ไปตีเขาเลย
ทำไมคุณไม่แก้ปัญหาด้วยวิธีอื่น
สมมติว่าเพื่อนจ่าโดนตีอ่ะ จ่าเดินไปคุยเหรอเฮ้ยตีเพื่อนเราไหมวะ
แจ้งตำรวจเลย
แตำรวจตำรวจทำเหี้ยได้บ้าง
สอบสวนไงครับ
โอ้โหเก่งจังเลย
คุณบอกว่าตำรวจทำไม่ได้แต่คุณตั้งตัวเองเป็นศาลเตี้ยอย่างเงี้ย
ไม่เคยเลยครับผมทำเพื่อตัวพวกผมเอง
ไม่เรียกว่าศาลเตี้ย
เรียกศาลเตี้ยอะไรผมไม่ได้ไปช่วยใครเนี่ย
ก็ปกป้องพวกคุณไง
เพื่อนกูไงไม่ได้ช่วยใครนี่
คุณมีครอบครัวไหมคุณเค
ผมเกิดจากถังขยะเหรอมีดิพ่อก็มีแม่ก็มีจ่ามีปะล่ะ
คุณเคและสิ่งที่มันเลวและยำที่สุดในชีวิตเนี่ยที่คุณเคยทำคุณเคยทำอะไร
ไม่มี
ฟันคนดีไหม
ก็ไม่แย่มากตายปะล่ะ
ตีกันกลางคอนเสิร์ตดีไหม
แล้วไงอะต่างกันที่ตีที่อื่นตรงไหนผมก็บอกแล้วมันเริ่มก่อน
ไม่ต้องมีคนโดนลูกหลงบนป้ายรถเมล์มั้ง
โดนทุกครั้งเลยเหรอและการที่ตีกันมันหนักหัวใครวะ
คุณเรียกอย่างนี้ว่าเห็นแก่ตัวไหม
ทุกคนแม่งเห็นแก่ตัวกันหมดอะให้จ่าเลือกดิเพื่อนตายกับจ่าตายจ่าเอาอะไร จ่าเอาตัวเองเนี่ยตัวเองก็ต้องรอดปะ
คุณรู้ได้ไงว่าผมตั้งเรื่องแบบนี้
ทุกคนแม่งก็เป็นงี้หมดอ่ะก็เหมือนกันรู้ได้ไงว่าผมเป็นคนทำรู้ได้ไงว่าผมตีเขาก่อน ไม่มีใครรู้เลย
สิ่งดีๆในชีวิตคุณที่ดีที่สุดเลยคุณเคยทำอะไร
ใช่คำว่าทำให้สังคมนี้แม่งดีขึ้นแล้วคนดีมันเต็มไปหมดเลยสังคมแม่งคงดีไปนานแล้ววะไม่ได้เกี่ยวแค่กูคนเดียวอะจ่า จับเด็กช่างแล้วสังคมมันดีขึ้นมา